กราบเรียนอาจารย์อธิพงษ์เพชรเกิกและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวนันทกานต์คงจันทร์จะมานำเสนอพลวัตสำนวนสุภาษิตไทยในยุควัฒนธรรมสมัยนิยมค่ะ สุภาษิตไทยสมัยใหม่ในสื่ออินเทอร์เน็ตที่พลวัตไปตามสภาพสังคมปัจจุบัน ปัจจัยที่ทำให้สำนวนสุภาษิตไทยเกิดการเปลี่ยนแปลงคือ ภาครัฐต้องการเปลี่ยนสำนวนไทย จากรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีเป็นรักวัวให้ผูกรักลูกให้กอด คนในสังคมออนไลน์จึงสร้างกระแสดัดแปลงสำนวนสุภาษิตไทยใส่ทวิตเตอร์ภายใต้แฮชแท็กเปลี่ยนสุภาษิตเพื่อสังคมที่ดีขึ้น โดยตัดคำเพิ่มคำ หรือสร้างประโยคต่อท้ายสำนวนเดิมเพื่อล้อเลียนเสียดสีการเมืองสังคมและนักแสดงค่ะ สำนวนสุภาษิตไทยสมัยใหม่ที่สะท้อนวัฒนธรรมสมัยนิยมด้านบริโภค บริโภคนิยมเป็นผลผลิตที่เกิดขึ้นในวิถีการผลิตแบบทุนนิยมสมัยใหม่ โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อให้มนุษย์ต้องการบริโภคมากขึ้น โดยมีสื่อเป็นตัวกลางในการกระตุ้น ชักจูง หรือโน้มน้าวให้มนุษย์มีความรู้สึกคล้อยตาม ดังจะเห็นได้ว่าวาทกรรมบริโภคนิยมที่ปรากฏในสำนวนสุภาษิตสมัยใหม่ สื่อให้เห็นการบูชาวัตถุ สังคมไทยยังให้ความสำคัญกับเรื่องเงินเงินทองทอง ดังตัวอย่างสำนวนดังต่อไปนี้ค่ะ สำนวนเก่าน้ำขึ้นให้รีบตัก สำนวนใหม่น้ำขึ้นให้รีบตักน้ำหมักต้องประเชง สำนวนสุภาษิตไทยสมัยใหม่ที่สะท้อนวัฒนธรรมสมัยนิยม ด้านเพศวิถี ทางเลือกที่เปลี่ยนไปตามความหลากหลายทางเพศ การเติบโตของยุคไอทีและสื่อสารสนเทศตั้งแต่พุทธศักราช 2540 เป็นต้นมา ได้ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงเพศวิถี และเพศวิถีมิใช่เรื่องหยุดนิ่ง แต่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาในแง่ปัจเจกบุคคล ในสำนวนสุภาษิตสมัยใหม่ได้มีการดัดแปลงเนื้อหาให้สอดคล้องกับปรากฏการณ์ทางความหลากหลายทางเพศ ไว้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสำนวนที่กล่าวถึงเกย์ตุ๊ดหรือกระเทย ดังตัวอย่างดังต่อไปนี้ค่ะ สำนวนเก่าคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง สำนวนใหม่คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นเกย์ สำนวนสุภาษิตไทยสมัยใหม่ที่สะท้อนวัฒนธรรมสมัยนิยม ด้านการบูชาความงาม หากความงามในปัจจุบัน มนุษย์ต่างมีอำนาจเหนือเรือนกายของตน สามารถที่จะปรุงแต่งให้กลายเป็นนางฟ้าจำแลงได้ด้วยวิทยาการทางการแพทย์ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ วาทกรรมความงาม ในสำนวนสุภาษิตไทยร่วมสมัย ได้สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์กับวัฒนธรรมสมัยนิยม ไว้อย่างน่าสนใจ ดังจะเห็นได้ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ สำนวนเก่าคารม ขออภัยค่ะ คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้า สำนวนใหม่ คนจะงามงามบิ๊กอายใช่ใบหน้า สำนวนสุภาษิตไทยสมัยใหม่ ที่สะท้อนวัฒนธรรมสมัยนิยม ด้านการคลั่งไคล้วัฒนธรรมต่างชาติ วัฒนธรรมร่วมสมัยของเกาหลี ได้แทรกซึมผสมผสานในสังคมไทย ดังจะเห็นได้จากสำนวนไทยสมัยใหม่ ที่นำกระแสวัฒนธรรมเกาหลีมาดัดแปลง ต่อท้ายสำนวนไทยดั้งเดิม ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ สำนวนเก่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น สำนวนใหม่ดูโอป้าอย่านิ่งดูดาย เก็บไปจิ้นวายให้ฟินเล่น สำนวนสุภาษิตไทยสมัยใหม่ ที่สะท้อนวัฒนธรรมสมัยนิยม ด้านการใช้เทคโนโลยีสื่อสารสนเทศสมัยใหม่ เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทำให้มีผู้ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพิ่มขึ้น ดังจะเห็นได้จากการดัดแปลงสำนวนไทยที่เกิดขึ้น ได้หยิบยกสารสนเทศเทคโนโลยีที่กล่าวถึงความล้ำนำสมัยมากล่าวไว้ดังนี้ สำนวนเก่ามือไม่พายเอาเท้าราน้ำ สำนวนใหม่มือไม่พิมพ์เอาเมาส์ลากก๊อป สรุปนะคะ สำนวนสุภาษิตไทยถือเป็นวาทกรรมอีกประเภทหนึ่งที่มุ่งชี้ ว่ากล่าวตักเตือนเพื่อให้ผู้รับสารปฏิบัติตามคติคำสอนนั้นๆ ขณะเดียวกันหากพิจารณาสำนวนสุภาษิตไทยในมิติสังคมก็จะเห็นความเป็นพลวัตของภาษาที่มีความหลักเลื่อนอยู่ตลอดเวลา ทั้งนี้เพราะสำนวนสุภาษิตไทยจัดเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมภาษา ดังนั้นวัฒนธรรมที่ไม่มีการแลกเปลี่ยนถ่ายทอดกับวัฒนธรรมอื่น ก็ประดุจดั่งแอ่งน้ำที่ไม่มีการไหลถ่ายเท ก็จะย่อมกลายเป็นแอ่งน้ำที่เหือดแห้งไปในที่สุด ถ้าจะเปรียบกับภาษาก็เหมือนภาษาที่ตายแล้ว ไม่มีผู้ใช้ ขอบคุณค่ะ